สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านวันนี้เรามาเที่ยวเขาพนมรุ้งกันนะครับกำลังจะขับรถขึ้นเขาพนมรุ้งกันนะครับ ฝั่งตรงนี้เป็นฝั่งมาจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมันจะขึ้นได้สองทางครับ ฝั่งนี้จะไม่ค่อย ยาวครับระยะทางสั้นๆ 3-4 นาทีก็ขับขึ้นถึงครับก็ไม่ค่อยชันมากเท่าไหร่ ก็มีบางจังหวะที่ชันมากก็
เขาก็ให้ขึ้นเกียร์ต่ำ
ใช้เกียร์ต่ำครับ ถ้ารถเกียร์ธรรมดาก็ 2 1 2 3อยู่ประมาณนี้แหละครับ ก็ ขึ้นตามจังหวะ ถ้ารถ แรงน้อยก็
อีนุน
1มือใหม่ก็1ครับ มือเก่าหน่อย เก่งหน่อยก็2 3ครับขึ้นได้ครับ นี่ผมใช้เป็นเกียร์ออโต้ก็เกียร์ D หรือ ลงมา D2 D3 บางจังหวะ สลับไปมา ก็ หน้าแล้ง ก็จะประมาณนี้ครับจะไม่ค่อยเขียวก็ต้นไม้ ก็จะร่วงโรย แห้งเหี่ยว ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะเขียวชอุ่มสวยงามไปอีกแบบครับ ถ้าดูเหมือนการขับเหมือนจะไม่ค่อยชันมันก็ ถ้าจริงๆแล้วก็ชัน แต่ก็ไม่ถึงกับชันมากเหมือนทาง ภาคเหนือ
ฝั่งนี้ทางแคบ
แต่ก็ต้องขับด้วยระมัดระวังครับ โค้งซ้ายโค้งขวาถนนแคบหน่อยครับรถจะแคบ รถสวนกันพอดี นี่เป็นฝั่งขาขึ้น ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะ ให้ชมคลิปต่อไปคือขาลงจะเป็นลงอีกฝั่ง
เขาไม่ได้มีอะไรยากเลยแต่บางคนยัง
อำเภอเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์
ขึ้นไม่เป็น
เนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะครับ
เขาอีกคือมันเลี่ยงรอบ
ไปเรื่อยๆครับไม่ขับรถขึ้นเขาไม่ต้องรีบมากครับก็ถ้ามีรถคันหน้าก็ค่อยๆไปเรื่อยๆ
มันสูง
อย่าไปแซงอย่าไปนะเพราะว่าเป็น
2,000รอบก็ขึ้นเขาได้
มุมอับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ ขาขึ้นจะไม่ค่อยอันตรายครับเพราะว่า แต่ขาลงก็ ต้องระวังหน่อย
ความร้อนไป91แล้ว ความร้อนไป91แล้ว91องศาแล้ว ถึงแล้ว
ถึงเรียบร้อยครับเขาพนมรุ้งครับ จาก เชิงเขาจนถึงยอดเขาก็ใช้เวลาประมาณ
เสียค่าเขาไหม
3 นาทีกว่าๆสำหรับ
อยาก
จักบาท
เส้นนี้ครับ
10 บาท
ขอบคุณและสวัสดีนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับ
เงียบอ่ะ
มีปิ้งไก่
ซื้อไปกินก็ได้ด้วยนะ
ตำบักหุ่ง
กลับบ้าน
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
กลับเลย
ทำไมว่าวัดปราสาท
ก็มีวัดเลย
มีวัดบ่มีคนอยู่บ่ คือเงียบ อ๋อวัดบัวตะเคียน
อะไร
วัดบัวตะเคียน
ไหน
ก็เขาเขียนว่าวัดบัวตะเคียนอยู่น่ะ
คนเงียบครับ ปกติ
มันแรงแล้ว